ตอนนี้มาถอดยางมอเตอร์ไซค์กันครับ ปกติไม่ค่อยได้รับมอเตอร์ไซค์คราวนี้ลูกค้าขอมาก็เลยจัดให้ครับ ถอดให้ดูเป็นพิธีกรรมแบบบ้านๆครับ มาดูกันเลยครับว่า ให้ชมแบบคร่าวๆ เดี๋ยวไปดู การถอดกันเลยครับ
คลิปก็อาจจะดูเต็มหน่อย อาจจะดูเร็วนิดนึง เพราะว่ายืดความเร็วไว้คลิปมันไม่พอระยะสั้นมันไม่พอ เดี๋ยวไปดูการถอดกันเลย เพราะว่าตอนนี้ผมจะใช้เครื่องถอดรถยนต์ถอดนะครับ โอเคไปดูกันเลยครับ
พี่ยังปล่อยแม่งไว้งั้นนะ
จะเปลี่ยนอาชีพไหม
เลยสำคัญค่ะ ไอ้ก็ไม่รู้
โอเคตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนจบให้ดูครับ
ไม่ต้อง กระโดดเฉยๆไปถ่ายต่อเดียว ไม่เอา
ของเราก็กำลังประกอบ
ได้เลยครับ
ล้อ ก็แบบคร่าวๆประมาณนี้ครับ